จะพอแค่นี้หรือจับมือไปกันต่อ อนาคตในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดของเอริกเทนฮากยังคงถูกตั้งคำถามอย่างทั่วถึง แม้จะพาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้าแชมป์ FA คัพด้วยการเฉือนชนะอริร่วมเมือง อย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยสกอร์2-1 เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ก่อนหน้าที่เกมนัดชิงชนะเลิศจะเริ่มขึ้นนั้น มีสื่อหลายสำนักพากันประโคมข่าวว่าเซอร์จิมแรดคลิฟเจ้าของร่วมคนใหม่ของแมนยูไนเต็ดและทีมผู้บริหาร มีแผนจะปลดเอริกเทนฮากออกจากตำแหน่งโดยไม่สนใจผลลัพธ์ของเกมรอบชิงเลยด้วยซ้ำ ซึ่งในทางตรงกันข้ามแม้จะพาปีศาจแดงคว้าแชมป์ FA คัพแต่แน่นอนว่าการที่เทนฮากไม่สามารถพาทีมไปเล่นในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในซีซั่นหน้าได้ และภาพรวมฟอร์มการเล่นในปีนี้ก็ยังไม่น่าประทับใจเท่าที่ควร นั่นก็ยิ่งนับเป็นการเพิ่มความกดดันให้กับเจ้าตัวอย่างหนัก โดยฤดูกาลนี้ปีศาจแดงเสียประตูรวมกันทุกรายการไปถึง 82 ลูก ซึ่งมากที่สุดในรอบ 45 ปีของสโมสร และผลงานในลีกก็ยิงประตูได้เพียง 57 ลูกจาก 35 เกม โดยเป็นจำนวนตัวเลขที่น้อยที่สุดในบรรดาทีมครึ่งบนของอังกฤษ ขณะเดียวกันสไตล์การเล่นของแมนยูไนเต็ดนับตั้งแต่เทนฮากเข้ามาทำงาน เขายังคงถูกตั้งคำถามอย่างต่อเนื่องเช่นกัน โดยแฟนบอลและนักวิเคราะห์หลายคนมองว่าทีมปีศาจแดงพึ่งพาทักษะส่วนตัวของนักเตะมากกว่าที่จะเล่นกันแบบทีมเวิร์ก นอกจากนี้ยังไม่มีแนวทางที่ชัดเจน หรือเรียกง่ายๆว่าเป็นบอลที่ไม่มีทรงนั่นแหละ โดยต้นตอฟอร์มอันหลุดลุ่ยของแมนยูไนเต็ดในปีนี้ กุนซือชาวดัตช์ให้เหตุผลว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นจากอาการบาดเจ็บของนักเตะตัวหลัก ทำให้เขาไม่สามารถจัดทีมที่ดีที่สุดลงสนามได้ตลอด 2 ซีซั่นที่ผ่านมา ซึ่งประเด็นนี้สมควรให้ความเป็นธรรมต่อเทนฮากเช่นกัน แม้ว่าแทบทุกสโมสรจะประสบกับปัญหาอาการบาดเจ็บกันทั่วหน้า แต่ก็อาจจะไม่ได้มากและส่งผลระยะยาวเท่ากับยูไนเต็ด ในอีกมิติหนึ่งนอกจากปัญหานักเตะติดโรงพยาบาล เทนฮากยังต้องคอยตามแก้ไขปัญหาพฤติกรรมนอกสนามของนักเตะตั้งแต่เริ่มเข้ามารับงาน ทั้งคริสเตียโน โรนัลโด เจดอน ซานโช มาคัส แรดฟอร์ด และอันโตนี่ รวมไปถึงกรณีฉาวโฉ่ของเมสัน กรีนวูด ถ้าพูดตามตรงปัญหาตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าเห็นใจเจ้าตัวอีกเช่นกัน ตัดภาพมาเรื่องความดีความชอบ หนึ่งในการกระทำที่น่าประทับใจและน่าจะถูกใจแฟนบอลที่สุดเรื่องหนึ่ง คือการมอบโอกาสให้กับนักเตะดาวรุ่งอย่างกานาโชและคอบบี้ไมนู ซึ่งเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุด เนื่องจากทั้งสองก้าวขึ้นมาเป็นนักเตะตัวจริงของปีศาจแดงเป็นที่เรียบร้อย ยิ่งไปกว่านั้น ทั้งกานาโชและไมนูก็ระเบิดฟอร์มพาทีมกำราบแมนซิตี้ได้ในนัดชิงชนะเลิศ FA คัพอีกต่างหาก มันชี้ให้เห็นว่าเทนฮากมั่นใจในตัวเด็กหนุ่มของทีมมากขนาดไหน อย่างไรก็ดีนับตั้งแต่กลุ่มเอนิออสเข้ามาบริหารแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เทนฮากถูกลือมาตลอดว่าจะตกเก้าอี้ในช่วงซัมเมอร์ เนื่องจากเซอร์จิมแรดคลิฟหวังที่จะได้กุนซือฝีมือดี พาทีมกลับคืนสู่ความยิ่งใหญ่อีกครั้ง ด้วยเหตุนี้แมนยูไนเต็ดจึงมีข่าวเชื่อมโยงกับนายใหญ่หลายรายให้วุ่นไปหมด ไม่ว่าจะเป็นคีแรนแมคเคนนา โทมัสแฟรงค์หรือมาริซิโอ โปเชติโน ทว่าหากลองพิจารณาให้ถี่ถ้วนแล้ว โค้ชที่มีข่าวหลายๆคนก็ไม่ได้มีดีกรีหรือชื่อชั้นที่เหนือกว่าเทนฮากสักเท่าไหร่ และเห็นอย่างนี้เทนฮากก็พาทีมคว้าแชมป์ได้ถึง2จาก3ครั้งเลยทีเดียว ซึ่งถือว่าไม่เลวเลยหากเทียบกับนายใหญ่ของทีมหลายรายก่อนหน้า สำหรับเทนฮากเขากล่าวถึงอนาคตของตัวเองหลังจบเกม FA คัพสั้นๆว่า หากพวกเขาไม่ต้องการผมอีกต่อไป ผมก็จะไปที่อื่นและคว้าแชมป์เพราะมันเป็นสิ่งที่ผมทำมาตลอดอาชีพ จากนี้อนาคตของเทนฮากคงขึ้นอยู่กับเซอร์จิมและบอร์ดบริหารที่จะหารือร่วมกันว่าสุดท้ายแล้วพวกเขาจะให้โอกาสเทนฮากต่อไปหรือไม่ และในมุมแฟนๆปีศาจแดงล่ะครับคิดว่าอีริกเทนฮากควรได้ไปต่อ หรือพอกันแค่ตรงนี้